ครับ
ผมนักเรียนร้อยฉัตรชัย จันทร์กระจ่างชั้นปีที่สามตอนวิศวกรรมเครื่องกลสองเลขที่หนึ่งครับ สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ผมได้รับคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อยให้หมวดของเรานั้นทำการเข้าตีทำการเข้าตั้งรับ สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของ พันจุดยวจุดที่หนึ่งสองสาม มีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อย เคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือมุ่งสู่บ้านบึงไม้ บ้านโคงกระชายและบ้านชะอมบริเวณนี้เข้ามาทางนี้ เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลัง ได้หนึ่งหมวดภายในสี่ชั่วโมงจากบ้านห้วยสงครามพิกัด คิว อาร์ สองห้าแปดแปด จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่า กองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป กำลังฝ่ายเรา กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเป็นความพยายามหลัก ทางทิศตะวันตกทางขวา ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สจุดหจุดหกห้า บริเวณบ้านเขาปอพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์ศูนย์เก้าสามศูนย์ ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต รับมอบฉากการยิงจากคแปดสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งฉาก หมวดเป็นเลขที่สองมีความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกทางซ้าย ตั้งรับใน ยี่สิบหก หนึ่ง สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า ตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์เก้าสามเจ็ด ถึง คิว อาร์ สามศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดเป็นเลขที่สามเป็นหมวดหนุนตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า หกห้า บริเวณบ้านเขาปอพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์ แปด เก้าศูนย์เจ็ด ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งหก เก้าสามเจ็ด เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง หมู่ช่างโจมตีที่หนึ่งอยู่ในการควบคุมของกองร้อย หมู่ปืนโจมตีที่สาม ขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมู่เป็นเลขที่สามอยู่ในความควบคุมของกองร้อย หมวดข้อหกสิบ ช่วยส่วนรวม เข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุน คอหน่วยแยกและหน่วยสมทบตามการจัดเฉพาะกิจ ภารกิจของเรานั้นหมวดเป็นเลขที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักตั้งรับในทิศตะวันทิศทางตะวันตกทางขวา ใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ขคหกห้า ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์สาม เก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม เก้าสามสาม เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อยนั้นคือต้องการยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึก โดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบประกอบกับการใช้ระบบฉากขัดขวางรวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำลายความเสียหายให้แก่ข้าศึกให้มากที่สุด เจตนารมณ์ของผู้บังคับหมวดเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกและทำทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกให้มากที่สุด กลยุทธ์ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งทำการตั้งรับโดยการวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน ให้หมู่เล็กที่หนึ่งเป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลางหมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางขวา หมู่ปืนเล็กที่สามอยู่ทางซ้ายหมู่ปืนกล สนับสนุนหมู่ปืนเล็ก โดยให้เข้าที่ตั้งยิงทางปีกในที่ในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สอง การยิง ลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสอง สามตามลำดับคอแปดสิบเอ็ดช่วยส่วนรวม มอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่หลักจำนวนหนึ่งฉาก ภารกิจหน่วยรอง หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางตั้งรับในยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้าตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สาม แปดสามสาม หนึ่ง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม แปดสามสาม เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่ปืนเล็กที่สองเป็นหมู่ความพยายามสนับสนุนอยู่ทางขวา ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า ตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สาม เก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม เก้าสามสาม เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่ปืนเล็กที่สาม เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางซ้าย ตั้งอยู่ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สาม เจ็ดสามสาม หนึ่ง คิว อาร์ สามหนึ่งสาม เจ็ดสามสาม เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่ปืนกล หมู่ปืนกลเป็นความพยายามสนับสนุน ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สองคจรท อาวุธยิงต่อสู้รถถัง อยู่ในความควบคุมของหมวด คำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคหกห้า รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่ ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่น หมู่ปืนเล็ก จัดส่วนรองป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละหนึ่งนาย นำอาวุธยิงที่ตั้งยิงมอบเขตการยิง หากทางพื้นที่ ตรวจการเมื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่จะเกิดขึ้น พรางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคลให้เรียบร้อย จัดทำแผนการยิงของหมู่และแผนจดระยะแผนจดระยะของทหาร ดัดแปลงที่มั่นเพื่อเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยระมัดระวังการใช้เสียง และแสง การช่วยรบ ทั่วไป ขบวนสัมภาระ รบของกองพัน จะตั้งอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ ขบวนสัมภาระรบของกองร้อย ตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งสี่เก้าสามเจ็ด ขบวนสัมภาระพักของกองร้อย อยู่ในความควบคุมของกองพันบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งสามเก้าห้าศูนย์ ยุทโธปกรณ์และบริการสบหนึ่ง ให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียง และสะสมเสบียงคอตามพิกัดไว้ที่กองร้อยหนึ่งวัน สบห้า อัตรากระสุนที่ใช้ กระสุนปืนเล็กและปืนกลตามอัตรากระสุนมูลฐาน คอแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตร เจ็ดสิบนัดต่อหนึ่งกระบอกต่อหนึ่งวัน คอหกสิบมิลลิเมตร หกสิบนัดต่อหนึ่งกระบอกต่อหนึ่งวัน การส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลัก ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระของกองพัน สัมภาระรบนะ ที่พยาบาลของกองร้อยจะตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อย ที่ปฐมพยาบาลของหมวดจะอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สาม คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด การกำลังพล ทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งที่ทกร้อยก่อน ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ของทุกวัน กิจการพลเรือน ห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร โดยเด็ดขาด การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาทกร้อยจะตั้งอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ด ทกหมวด และตกหมวด ตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด บริเวณนี้ กรณีผู้บังคับหมวด ไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ ให้รองผู้บังคับหมวดและผู้บังคับหมู่ปืนกลปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบัน มีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับ สัญญาณยิงฉากป้องกันข้อสุดท้ายในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนใช้ คู่สีแดงสองช่อ หยุดยิงตามคำสั่ง น้ำเรียกขาน ผู้บังคับหมู่เป็นเลขที่หนึ่งจะใช้คำว่าทองคำหนึ่ง รองผู้บังคับหมวดใช้ทองคำสิบเอ็ด ผู้บังคับหมู่เป็นกลใช้ทองมา ผู้บังคับหมู่เป็นเลขที่หนึ่งใช้ทองมีหนึ่ง ผู้บังคับหมู่เป็นเลขที่สองใช้ทองมีสอง ผู้บังคับหมู่เป็นเลขที่สามใช้ทองมีสาม สัญลักษณ์บอกฝ่ายสัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยขีดสีฟ้า เสียงสัญญาณถามเดินไกลตอบเสาไฟ ทัศนสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ มีใครสงสัยอะไรบ้างสามารถสอบถามผมได้ในเวลานี้ หากไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สามศูนย์ สคหกห้า ให้ทุกหน่วยให้ทุก ทุก ทุกหน่วยแยกปฏิบัติได้เวลานี้ ผมครับ